เอาเราไม่ลงเลย
ไป ไม่มีตัวหรอก
คือมาร์คไปไม่ลงเลย
เออเชื่อสิ
เอาพี่เอาเหลือสองคนแล้วเขาลงแยกกันเนี่ย
ไหวอยู่แล้วกลัวอะไร
อ้าว เอ้ยแล้วกูจะแยกคนเดียวเนี่ยไอ้
พี่สอง เดี๋ยวมาร์คออกพี่มาร์คเดี๋ยวมันบัง
ถ้ามันบางสายตามขนาดนั้นเหรอแค่ mark อะ
มันมีเส้นไง
มันบังพี่มันบังมันบังจริงบังจริง
เห็นไหมเห็นไหม บอกแล้ว คืออย่างน้อย
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยใครใครทำเหี้ยวะขอไปวะเดี๋ยวไปหาอะไรกินละไอ้สัตว์
อย่างน้อยมันก็ไม่มีที่อ้างแล้วไงว่าแบบพอแพ้มันก็จะมาโทษพี่แล้วว่ามันมีที่ mark ไงมันเลยเล่นไม่ได้มันก็จะไม่มีใครมาโทษพี่
เกี่ยวอะไรกันวะ
<laughs> เกี่ยว เอาวางตัวมันหาข้ออ้างมันอ้างได้หมดนะ
กูตกใจไอ้กิจกูไม่เคยเห็นไอ้กิจแต่งตัวอย่างนี้เฮ้ย
แต่งมันเป็นรุ่นอเมริกา เป็นรุ่นติดคุก
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เอาขึ้น ช่วยพี่ช่วยเจ็บแล้วเจ็บแล้วพี่เจ็บแล้ว
กูได้ยินเสียงเลยอ่ะได้ยินเสียงตุบตุบตุบเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ระวังพี่ระวังไอ้วอลด้วยพี่
โอ้สเต็ปไอวอลไวอยู่แล้วเอ้ย
ไอ้เหี้ยระบบระบบสั่นมันเข้าเครื่องนึงไงครับพี่อะโหลไอ้เหี้ย
อะไรมันไม่เห็นมีใครสั่นเลยพี่เอาขึ้นเอ้ยพี่จะแล้ว
อีกิจ
พี่พอละไม่เล่นไม่เล่น
หมดตี้ หวานเจี๊ยบ
ออกไปไปไปออกไป ไม่ขอแม่ ไม่ไม่ไม่เล่นออกไป พี่
สเต็ป
ของพี่หายไปไหนแล้ว
เฮ้ยเหมือนจะมีตัวอยู่แถวนี้นะ
พี่ตกลงปืนใหม่มันโหดจริงไม่ได้เลยผมเล่นกากเลย ที่มันเหมือนเหมือนเหมือนซองอ่ะ
ไม่รู้ มันก็ต้องลอง
พี่เคยเล่นไหมที่มันยิงสองจุด เฮ้ยพี่เอาขึ้น
เฮ้ยมีตัวมา
เจ็บห้าสิบพี่โดนไปอีกร้อยหนึ่งพี่ โดนไปอีกสี่สิบพี่
ไปไหนเนี่ยเฮ้ยไปทางนู้นดิ
ตัวไหน ไปแล้วพี่พี่ระวังเจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะโดนไปร้อยกว่า
ไปทางไหนละ
น่าน่าอยู่นะ มันขี่สเก็ตบอร์ดหนีไปแล้ว
ล่าก่อนล่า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 
สเก็ตบอร์ดยัง พี่สเก็ตบอร์ดนี่คือไวกว่ารถตุกๆไหม
ตัวประมาณนั้น
คือรถที่ตกงานเอ้ยพี่มันหายไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยไวเกิน
นี่ นู่นน่ะนู่นน่ะ
เอาดิพี่เอาดิพี่
หวานเจี๊ยบ
อุ้ยหัวแตกอุ้ย ปืนนี่ยิงหัวได้เลยอ่ะปกติยิงตัว ดูแฟกเกอร์
เหมือนเหมือนในหกเหมือนในกิจเหมือนเพิ่งออกมาจากโรงอ่ะโอ้ยสวัสดีครับนะนะเนี่ย สวัสดีครับ
ก็ผมไม่เคยยิงได้
มึงไม่เคยยิงได้เหรอ
ไม่เคยมีปืนนี้ผมคิดว่ามันล็อกเป้าไงขนาดยิงปกติยิงไม่โดนเลยพี่เอามันเวลายิงเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันจะไม่ล็อกเป้านัดนัดที่สามอ่ะ
อ๋อหน้าที่สาม
มันจะยิงสองจืดแล้วก็เป้าหายไปเลย
แหมบอกว่าสเก็ตใช้ไม่ดีเลยเห็นใช้จังเลยนะ
โอ้ก็มันตามกันไม่ทันนะพี่เอาเอ้ย มันตามทันผมอันนี้แล้วแต่ผมใช้ไม่ค่อยได้เวลาแบบเจอคนใช่ไหมผมจะลนจัดเลย
เฮ้ยเสียงรถบ้านใครวะ
ก็ต้องให้รถผ่านมาเลย ถ้าไม่มีนี่ก็ เอาแล้วไปเงียบเลยพี่
หาดิ คุยกับเมียดิ
เนี่ยเฮียอะไรโหล
อ๋ออ๋อไม่ได้มันมัน
ไอ้บ้า
มันเกมเกมมันตึงเกมมันตึงมันเลยพูดไม่ได้
วันนี้ไม่มีคนเลยมันจะตึงไงพี่
หาก่อนหาก่อน
เอาพี่เอาหายไปเลย
ลุยอยู่เนี่ย
โอ้โหนี่ครับสามเลยครับ ปืนอะไรเนี่ย
มันจะไปทางไหน
พี่เอาขึ้นสายมาพี่
ที่ไหนดีๆ
มีทางไปต่อพี่
ไปร้านค้าหาซื้อเกาะดีกว่า ไอ้กิจตรงมึงมีตัวแล้วกูเจอแล้ว
เอ้ยพี่เอา ไอ้พี่เอาเท้าพี่อะขึ้นไม่น่าตรงผม
อ๋อตรงนี้หกสิบ
เอ้ยพี่เอาพี่เอาสไลด์มาพี่มันขึ้นสีแดงๆเนี่ย เฮ้ย
กี่ตัว
เฮ้ยพี่เอาพี่เอาผมดูแล้วพี่เอาพี่เอาพี่เอาเฮ้ยเฮ้ยพี่เอาพี่เอา
มึงอยู่ไหนก่อนมึงหมายเลขอะไรวะหมายเลขสอง โอ้โหเหี้ย
โอ้ก้อนจะแตก เดี๋ยวอยู่ไหนผมจัดให้
กูหาอยู่ ได้จับกันสู้ๆนะครับสู้ๆอยู่แล้วนะ
เจอแล้วเจอแล้ว แตกเลยโอ้สองเม็ดแตกเลยปืนมายังกุ้งอ่ะ
หาดิ
เออพอมันอัพอัพสองนี่ดีจัดเลย ด้านบนมั้งพี่
อ่า ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เย็นนี้เจอกันเอาอะไรเปล่าเดี๋ยวกล้องหรือไปกล้อง
ยังไวเลย
เอาอะไรเปล่านะซื้อซื้อไปฝาก พูดเหมือนออกมาเที่ยวเลยถ้าความจริงนั่งอยู่บ้าน
ฟ้าวงฟ้า เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
เห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มึงไล่ดิไล่ดิไล่ดิ
ตามพี่ตามอยู่
ไล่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 
เดี๋ยวในบ้านในบ้านนี้
บ้านนี่ไง นี่นี่นี่เออ ไล่ครบไล่ครบเก็บหมดเก็บหมด
มือนี้ยังลั่นอ่ะเออ
เฮ้ยพี่ ข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่
บังทำไมบังทำไมบังทำไม
เออ ไอ้เหี้ยตัวเดียวจะมาลุมเราได้ไงวะไอ้สัตว์เราสี่ตัวโอ้โหหวานเจี๊ยบ
เบี้ยวพี่ เอ้ยปืนนี้โคตรโกงเฮียดูดิยิงไม่หยุดเลย
เดี๋ยวบอกนึงเอาปืนนั้นเข้าชาร์จอะ
แล้วบวกกับสเก็ตบอร์ด ใช่ใช่ผมแต่ผมยิงไม่โดนสักนัดเลยพี่มัน
เข้าชาร์จแล้วไม่โดนเหรอ
มันมันยิง <laughs> แหละคือเอาง่ายๆผมกากพี่ เกมล็อกเป้าแต่ยิงไม่โดน ผมโดนเจเอ
เฮ้ยกูได้คิวตัวเดียวเฮ้ย อะไรวะ
ผมลาดมาหมดละสามตัว
จอยเกมกดใช้ ให้แต่ เอ็ม พีห้าจริง
แต่พี่เอามีคนเปิดเปิดในนี้พี่พี่ตายแล้วดู
ล่าดิล่าดิเอาเลยเอาเลยเลย เดี๋ยวโซนให้เดี๋ยวช่วย
เปลี่ยนเปลี่ยนสองใหม่ก่อน
ไปละไปละ
เอาพี่เอา
ตรงไหนที่มึงเจอ
เอาเมื่อกี้อ่าอ้าวหายเลย
ลงไอ้หกสิบแน่เลย
ไอ้ที่เขาเปิดเปิดไอ้เนี่ยเมื่อกี้อะพี่เปิดอะไรนะเปิดเปิด
ลงไอ้หกสิบช่วยไหมดิ
ได้ได้พี่
สองตัวนะสองตัวนะ
เฮ้ยเท้าขึ้นเท้าขึ้นเท้าขึ้น เอาขึ้น
เฮ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บได้ได้ได้
โอ้โหสรุปคือได้หาเลยเลย
อ๋อพี่ไม่ช่วยอ๋อช่วย
หรือแบบ
เฮียสเก็ตบอร์ดมันโกงเกินนี่ โอ้โหหมุนหมุน
ไม่มีเลยเว้ย ไม่ต้องมีตัว
เอ้ยเท้าขึ้นเท้าขึ้นเอ้ยไม่ใช่เท้าโดนยิงเลย หรือใครโดนลอยตกเฮ้ย แบงค์ เดี๋ยวระวังอย่าไปอย่าไปอย่าไปลงมาลงมาจากสเก็ตบอร์ด
อ้าว
เหี้ย
เฮ้ยแบงค์โอ้โหไปทำอะไรนั่นน่ะ
เย้
เฮ้ยใครล้ม
ขอบคุณนะ
เฮ้ย
ใครล้ม
ของหน่อย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีของเล่นเฮ้ย
เอ้าไอ้เหี้ย
แบงค์โดนไหน ลงมา
กูไปโลกอยู่ไอ้ตรงสะพานนั้นแม่งไม่
มากับระเบิดแบบ
เฮ้ย
ไหวว่ะ
เหี้ยน่ะ
โอ้โหเผื่อวางระเบิด
มึงไหวปะน่ะเอ้ย
แบงค์หน้าเราแบงค์
เลือดไม่พอเลือดไม่พอ เลือดกูแตกเอ้า
อืมอืมอืม
แตก
เอาไอ้เหี้ยได้ตัวฟรีเฉย หลังเฮ้ยหลังหลังเฮ้ยหลังมันจ่อยบอกได้ป่ะไอ้เหี้ยมันไม่หลัง
โอ้โห
โอ้สามตัวแบงค์ไม่
ชอบจัง
ไอ้เหี้ยต้องมอบแล้วถ้าจะขนาดนั้น
ไหวแล้ว เอาละเพื่อน